ผมเชื่อว่าคนเนี่ยทำมาหลายครั้งแน่นอนนะครับไม่ใช่น้องคนนี้คนเดียว
อืม
อีกหลายคนแต่ยังไม่เคยโดนจับได้นะครับ
อืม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 
คือทำต่อเนื่องครับบุคคลคนนี้ทำต่อเนื่องนะครับ
ครับ ครับ
ในอุดมจารีอะไรเนี่ยครับทำต่อเนื่องแน่นอนนะครับ
อืม ครับผม ครับฟ้าวันใหม่พี่ถามนิดนึงไอ เราตัดสินใจที่จะล้มมวยอ่ะ
ก็
คือทำไมเราไม่บอก
คือคำพูด
หัวหน้าไม่บอกพี่อำนาจไม่บอกโปรโมเตอร์ไม่บอกเสี่ยโบ๊ทเรา
ก็ตอนนั้นเขาขู่ไว้ไม่ให้พูดครับ
อะไรนะ
เขาขู่ไม่ให้ผมพูด
ขู่
ครับ
เขาขู่ยังไงฮะ
ก็ขู่ว่าถ้าเกิดว่ามึงพูดเนี่ยนะถ้าเกิดว่ามีคนมาจับได้เนี่ยถ้าเกิดมึงยอมรับกูจะอุ้มมึงไปกระทืบนะ
อ๋อเขาขู่อย่างนี้คือเรากลัวที่เขาจะมาอุ้มเราไปกระทืบ
แล้วพอหลังๆมาเขาก็มาเสนอให้เงินครับผมก็เลยพอเขามาเสนอให้เงินแล้วผมก็เลย คำที่เขาบอกว่าจะให้500,000ผมก็เลยไม่ได้ ผมก็เลยแบบอยากจะได้ตังค์ที่เขามาพูดบอกครับ
อ๋อคือตอนแรกกลัว
ครับ
แต่ตอนหลังมาอยากได้เงิน
ไม่ครับตอนแรกแรกมาเนี่ยเขาก็มาพูดแบบว่าจะให้ตังค์อะครับให้ล้มให้ล้มให้หน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ๋อ
มึงสู้เขาไม่ได้หรอกไอเนี่ยหล่ะเนี่ยมันชั้นมันคนละชั้นกันเองไปสู้เขาไม่ได้หรอก
อืม อืม
เขาพูดอย่างนี้ครับเอาเงินเฮียไปดีกว่ามึงล้มมวยให้เฮียเลยเขาก็พูด
เคยไหมเคยไหม เคยไหมก่อนหน้านี้เคยไปขอตังค์เขาไหมไออุดมจารีไม่เคยนะ
ไม่เคยครับ ไม่เคยครับ
น้องไม่เคยไปขอตังค์เขา
อืม
ไม่เคยครับ
เขาเสนอมา 500,000
อืม
มีแต่เขามาซื้อน้ำพริกผมแล้วเขาก็โทรมาคุยกับผมเรื่อยๆตั้งแต่เขาให้ผมส่งน้ำพริกไปให้รอบแรก
อืม คือพอเขาบอกว่า500,000เนี่ยตอนนั้นเราลืมที่จะเราลืมว่า
ไม่ผมไม่คิดถึงว่าจะมาต้องมาเจอเรื่องแบบนี้เลยครับตอนนั้นที่
อืม
ผมก็เป็นครอบครัวที่ยากจนแต่ผมไม่นึกถึงว่าพอทำไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเดือดร้อนมากครับ
อืมใช่
ครับ
ใช่
คือ
ชีวิตก็จบจากนักมวยแล้วก็ต้องมา ติดคุกติดตารางครับก็อยากจะบอก น้องๆข้างหลังว่าเนี่ยครับถ้าเกิดทำแบบนี้มันก็จะเจอแบบผมนะครับไม่ว่าเขาจะให้เท่าไหร่ก็
อืม
ต้องบอกหัวหน้าค่ายแล้วก็อย่าไปเอาครับ
เอา ใช่
และพอผมก็รู้แล้วว่าถ้าเกิดเราอยู่กับสีเสื้อดีๆเนี่ยเราสามารถ
นะครับ เพราะเงินพวกนั้นนะครับเป็นเงินซื้อสกปรกมากนะครับที่เอามาจ้างเด็กๆนะครับเป็นเงินสกปรกจริงๆนะครับมันไม่ใช่เงินโปร่งใสนะครับเป็นเงินสกปรกมากนะครับแล้วก็ที่สามารถทำกับ
อืม ครับ
เด็กที่มีอนาคตได้เนี่ยผมว่าคนคนนี้มันไม่น่าที่จะเอาไว้แล้วน้องคนนี้ก็คือได้โอกาสจากผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับให้โอกาสและทำไมถึงไปทำเขาอีกไปย้ำเขาอีกเพื่ออะไรครับต้องการอะไร
เจอไหมครับเจอหรือไม่เจอยังไง
ผมไม่เจอครับผมไม่เจอเขานะครับไม่เจอครับนะครับคืออย่างฟ้าใหม่เนี่ยเขาได้โอกาสดีๆมาแล้วแต่คุณเนี่ยก็ยังไปตามที่จะให้เขาลงไปในนรกอีก
อืม
นะครับอย่างผมเคยติดคุกติดตารางผมได้โอกาสดีๆผมก็ต้องสู้ที่สิ่งที่ดี
อืม
นะครับอย่างเนี้ยเขาได้โอกาสที่ดีแล้วแต่พวกคุณน่ะไปพยายามดึงเขาลงไปในนรกอีก คุณไปคนเดียวก็ได้นะโลกอะคุณไม่ต้องไปดึงเด็กๆมัน
ครับ
นะครับ
อืม
นะคนอย่างเงี้ยไม่สมควรที่อยู่ในวงการมวยนะครับ ผมเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
อืมครับผม
แล้วเดี๋ยวผมจะแยกคดีด้วยนะครับคดีขู่น้อง
อืม อ่า
นะครับอีกคดีหนึ่งนะครับคดีมวยคดีหนึ่งนะครับก็ต้องขอบคุณท่านผอ.ด้วยนะครับวันนี้ที่มาหาท่านนะครับ
ครับ
เขาจะได้ออกจากวงการนี้ไป
ครับ
นะครับ
สุดท้ายนี้นะครับทางผู้ใหญ่ของผมก็ครับก็บอกว่าเรื่องนี้ ยอมกันไม่ได้นะครับยอมกันไม่ได้นะครับก็ดำเนินการให้เต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำรวจเรื่องของกทนะครับ
ครับ
เราอัดเต็มที่แน่นอนนะครับต้องเอาตัวบุกวงการนี้ออกมาให้ได้นะครับเอามาให้ได้นะครับ
ครับผมเคยติดต่อมาเพื่อที่จะเข้ามอบตัวอะไรเคยนั้นไหม
ยังครับตอนนี้ยังครับยังเงียบๆอยู่นะครับยังเงียบ
ยัง ครับผม เดี๋ยวพูดคุยกับทางพี่กำนันนิดหนึ่งในฐานะที่เป็นผู้สนับสนุนน้องนะ
ครับ
มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วล่ะคือในฐานะที่เคยเป็นผู้สนับสนุนน้องเนี่ย
ครับ
คืออยากจะให้พูดนิดนึงครับเรื่องนี้
ก็เสียใจนะฮะที่ทำให้ค่ายมวยผมนี่ เสื่อมเสียนะฮะเสื่อมเสียเหมือนมันแฟนหมัดแฟนมวยจะไม่ศรัทธานะครับผมก็เสียใจครับแต่ว่า ถึงเขาทำผิดผมก็ไม่ปกป้องนะฮะ
อืม
ก็ต้องรับผิดตามกระบวนการของกฎหมายต่อไปนะฮะ
สร้างมา18 ปีแล้ว
เพราะผมสร้างมาตั้ง 7-8 ปีแล้วกับอำนาจเลยครับผม อุตส่าห์ทุ่มเทมาจนมีชื่อมีเสียงขึ้นมานะครับ
ครับผม
ก็เสียใจนะครับ ก็อยากให้สังคมดูนะครับค่ายผมไม่ได้ทำเพื่อทำล้มมวยนะฮะ
นะ
ผมทำเพื่อทำมวยผมใจรัก
ครับผมครับผม
นักมวยครับ
ครับครับเอาละครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ ครับครับ ครับ
พี่ ครับ